ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
สามค่ะ
ฮะ
สาม
สามอะไรคะ
สามสี่ค่ะ
อ้าวเหรอคิดว่าสามเก้าแล้วอ้าวเหรอคิดว่าสามเก้าแล้วคะอ้าวเหรอคิดว่าสามเก้าแล้วคะ
<laughs> เคยนั่งอยู่ดีๆหงวยตึมไหมคะเคยนั่งอยู่ดีๆหงวยตึมไหมคะ
เคยแต่นั่งอยู่ดีๆแล้วหงายหลังค่ะ
เคยแต่นั่งอยู่ดีดีแล้วหงายหลังค่ะ
หงวยตึมเลยค่ะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องน้องหญิงกินแซ่
สวัสดีจ้า น้องหญิงกินแซ่บ
บ มื้อนี้มีเมนูนำเสนอก็คือ ตำตีนไก่ใส่สตอแล้วก็ขนมจีน
ใส่ขนมเส้น
ใส่ขนมจีนใส่สตอใส่ขนมจีน เอ้ยใส่ขนมจีนใส่สตอแล้วใส่ตีนไก่จ้าพี่น้องจ้า แล้วก็มีทอดไข่จ้าเชฟมดทอดเองจ้าเหลืองอลามเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า
มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง
อันนี้คือ เนื้อที่ซื้อมาจากแมคโครมือมือว่านเนี่ยจ้าพี่น้อง มันคือดำแท้พี่น้องหนูบ่เข้าใจ
เนื้อย่างกับสีนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าหนูหนูย่างบ่ค่อยสุกแต่หนูย่างแบบ เนื้อสำราญน่ะจ้ะพี่น้องจ้า
มาเด้อจ้าพี่น้องมาแซ่บน้ำกันจ้า
อันนี้คือแจ่ว
กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง ข้าวสวย
แจ่วพริกป่นธรรมดาจ้ะ มาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
ขอโทษพี่น้อง จ้ามา มาเลยจ้ามาลุยกันเลย
พร้อมลงมือจ้า
พี่น้องทางไทยทางเมืองนอกเลยจ้ามาเลยจ้า
พี่น้องจ้าลูกเฮ็ดตั้งแต่สามโมงเช้าจ้ะสิบเอ็ดโมงจะเครื่องแล้วเพิ่งจะได้กินจ้ะพี่น้อง พิถีพิถันหลายจ้ะพี่น้องจ้า
<laughs> พิธีพิถันอย่างคะ
สลับกันเปลี่ยนกันอาบน้ำจ้ะพี่น้อง มันมันมันโดนหม่องอาบน้ำนี่แหละค่ะ
อืม แซ่บพี่น้อง ทอดไข่จ้ะ
ทอดไข่บ่แซ่บ เนื้อหนูขออนุญาตใส่มือได้จ้ะบ่ถนัด ถึงบ่น้ำจิ้ม
ไม่จิ้ม
อร่อย อืม
เล็บมือนางพี่น้อง ตำเล็บมือนาง
บ่แม่นตำตีนเนื้อเล็บมือนางค่ะ เพิ่นตำเด้อจ้ะหนูบ่ได้ตำ
แซ่บค่ะ มันก็ผัก
กระเฉดน้ำจ้ะพี่น้องเหี่ยวหมดละ
กินกับเขาวก็ได้พี่น้องกินเล่นก็ได้จ้ะ เผ็ดน้ำบัวบวบเนาะ
พี่น้องหนูกินบ่เป็นนะคะเล็บมือนาง
แซ่บ เชฟมดกินเป็นได้ตีน <laughs> ตีนไก่
กินเป็นตะตีนจ้ะพี่น้องจ้า
เป็นการเดียวกันมันบ่คะเชฟ
อันเดียวกันอยู่ค่ะ แต่อันนี้มันเป็นเนืดๆอ่ะยังมาเป็น
เป็นกรุบกรุบ
มันเป็นลื่นๆนะคะพี่น้องหนูกินบ่เป็น
ของโปรดไข่เจียว
เนื้อจ้ะพี่น้อง มักเองย่างเองค่ะแซ่บเองค่ะ
บ่บอกวิธีสูตรมักพี่น้อง ต้องมาละ
มักบ่ยากหรอกจ้ะพี่น้องจ้า ผม มันสำคัญอยู่ที่ เครื่องถึงหรือเปล่าแค่นั้นจ้ะพี่น้องคันเครื่องบ่ถึงก็
แห้งเลย
บ่แซ่บเครื่องมันต้องถึงค่ะ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่อย่าไปแพงเครื่องจ้ะพี่น้องใส่ไปโลด
กินขนมเส้นกับเขาวพี่น้อง
พี่น้องจ้าผู้เฒ่าเพิ่นยำเนื้อบ่ขาดค่ะ ทั้งทั้งที่เนื้อก็นุ่มได้ค่ะเนื้อบ่ได้ บ่ได้แข็งบ่ได้หยังค่ะ
<laughs>
ปานนั้นล่ะบ่ยอมรับเจ้าของว่าเจ้าของเฒ่าจ้ะพี่น้องจ้า จะเข้า
มันเถา
จะเข้าหลักสี่แล้วค่ะ
อืม
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
สามค่ะ
ฮะ
สาม
สามอะไรคะ
สามสี่ค่ะ
อ้าวเหรอคิดว่าสามเก้าแล้วคะ
<laughs> เคยนั่งอยู่ดีๆหงวยตึมนะคะ
เคยแต่นั่งอยู่ดีๆแล้วหงายหลังค่ะ
หงวยตึมเลยค่ะ
เนื้อนิ่มดีจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่แข็งค่ะ
อากาศดีพี่น้องคือจังฝนตกเดี๋ยวมันนี้ สตอจ้า
เพิ่นตำบ่มีน้ำเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นใส่ขนมจีนนำ
มีเชฟก็ไม่ซดหรอกเนาะ อืม แข็ง ขออนุญาตกินน้ำแล้วจ้าพี่น้อง
เริ่มจะอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง
ข้าวติดปาก
เอา ออกแล้วเอาเอามา
ออกแล้ว ออกแล้วค่ะเชฟ
พี่น้องจ้านึกเมนูบ่ออกก็กินแต่ตำนี่แหละจ้ะ อย่าฝ่าเบื่อนะจ้ะพี่น้อง
ต้องนี่ตำอย่างเดียวจ้ะ
เนื้ออย่างนุ่ม
อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สิขอลาพี่น้องแล้วเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องหญิงกินแซ่บเลยเด้อจ้า น้องหญิงก็สิพยายามเฮ็ดคลิป
เอาไปต่อหลังไม่ค่ะ
เฮ็ดคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพยายามเฮ็ดลงคลิปหลายๆเด้อจ้าพี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่งน้องหญิงกินแซ่บกิน เมนูบ้านเฮานะจ้าตำแล้วก็ตำตำตำเบิดมือ <laughs> เมนูมักนะพี่น้อง ให้พี่น้องกินข้าวแซ่บๆนำกันเนาะจ้า
ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้าพี่น้องจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องหญิงกินแซ่บจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เลิฟเลิฟ
Love.